ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ของนายดิเรก ถนอมสิงห์ ครูโรงเรียนบ้านคูเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ประวัติส่วนตัวของผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า ชื่อนายดิเรก ถนอมสิงห์ เกิดวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2540 ปัจจุบันอายุ 24 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 58 หมู่ 2 ตำบลโพชัย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เบอร์โทรศัพท์ 095 401 8622 ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดสองพี่น้อง อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนหัวไผ่วิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี และระดับอุดมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.72 ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้า เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2564 เลขที่ตำแหน่ง 1947 ณ โรงเรียนบ้านคูเมือง ตำบลห้วยชัน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี เงินเดือนเริ่มต้น 15,800 บาท ภาระหน้าที่ด้านการสอน ข้าพเจ้า รับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาต้านทุจริตและแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ลดเวลาเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 5 และปีที่ 6 กิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูเวรวันศุกร์ หัวหน้างานทะเบียนวัดผล ผู้ช่วยหัวหน้างานการเงินและบัญชี และผู้ช่วยหัวหน้างานบริหารทั่วไป องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางและการสื่อสารที่เหมาะสมกับกาลเทศะของผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและผู้ปกครอง ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง และประเทศ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย กฎระเบียบข้าราชการ กฎระเบียบข้าราชการครู โดยข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษากฎระเบียบเป็นประจำ เพื่อระมัดระวังไม่ให้กระทำความผิด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด มีการเข้าวัดทำบุญและสวดมนต์แผ่เมตตาในทุกๆเช้า ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา และประเพณีวัฒนธรรมของชาติ และของท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจยิ่ง และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางโรงเรียนและชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยการเข้ารับการอบรมและพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคม ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ เผยแผ่ความรู้ให้ศิษย์ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนเก่งดีมีสุข มีความพร้อมสมวัย ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่ใช้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม โดยมีการสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมที่พึงประสงค์ มีความสามัคคีกับผู้อื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการทำงาน และยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้า ตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้อีกด้วย ข้าพเจ้ากระทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน ดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักความพอเพียงนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในการพัฒนาการศึกษา ประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน ปลูกจิตสำนึกเรื่องของความประหยัด ความพอเพียง การมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้มากที่สุด 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงมอบสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้ามีความประพฤติดี ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์เต็มที่ สอนเต็มหลักสูตร สอนให้เป็นเวลา สอนเต็มความสามารถ และด้วยความเต็มใจ เสียสละตนเองมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ โดยประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจที่มุ่งมั่น ซึ่งเกิดจากความรักศรัทธาแห่งวิชาชีพ ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ขององค์กรวิชาชีพครู โดยการแต่งกายสุภาพ พูดจามารยาทเรียบร้อย มีเจตคติที่ดี ไม่กระทำตนให้วิชาชีพครูเสียหาย ตลอดจนมีการส่งเสริมสร้างสรรค์นวัตกรรมการสอนใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามตัวบ่งชี้ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำโครงสร้างหลักสูตรวิชาสังคมศึกษา และวิชาประวัติศาสตร์ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมความรู้และความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ใช้กระบวนการการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ข้าพเจ้าได้ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนเป็นแบบออนไลน์ มีการจัดการเรียนการสอนผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ออกแบบข้อสอบให้ตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัด และใช้วิดีโอหรือเกมเป็นสื่อการสอน เพื่อให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาด้วยการจัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการติดต่อประสานงานกับผู้ปกครองเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้า พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีการแก้ไขปัญหาร่วมกับผู้บริหารและเพื่อนร่วมวิชาชีพ โดยผ่านกิจกรรม PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้า ยึดหลักการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกันทำงานอยู่เสมอ เพื่อที่จะให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงเป้าหมาย โดยมีการปฏิสัมพันธ์กันทางสังคมกับผู้ร่วมวิชาชีพ มีการพูดคุยปรึกษาร่วมกันในการทำงาน มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน น้อมรับฟังข้อติข้อแก้ไข และพร้อมที่จะเป็นน้ำครึ่งแก้วเพื่อรองรับสิ่งที่ควรเรียนรู้ต่อไป 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายของสถานศึกษาอย่างตั้งใจ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานทะเบียนวัดผลและเป็นนายทะเบียนของโรงเรียน ซึ่งต้องจัดทำข้อมูลของงานทะเบียนต่างๆอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งต่อเอกสารทางวิชาการต่างๆให้กับนักเรียน นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าอาคารสถานที่ โดยจะคอยปรับปรุงดูแลภูมิทัศน์ของโรงเรียนอยู่เสมอ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการสื่อสาร พูดคุย และการจัดการเรียนรู้ ดังนั้น ข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาหาความรู้ทางด้านภาษาต่างๆ และเข้าร่วมกิจกรรมทางเทคโนโลยีในทุกๆ ครั้งที่มีโอกาส เพื่อจะนำความรู้มาพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน และให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีต่อไป ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชม VTR การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ของนายดิเรก ถนอมสิงห์ ขอขอบคุณครับ